เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอาจารย์เอริเบเกอร์ วันนี้ที่เกม Honkai Impact นี่ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นตามสัญญาที่เคยให้ไว้นะครับ ในเรื่องหลังลับตาจันทราสีเรื่อง part พิเศษนะฮะ ก็คือในครั้งที่แล้วเนี่ย ผมได้บอกว่าผมจะไปตามเก็บเศษเสี้ยวความทรงจำมาใช่ไหมนี่ครับ ผมก็ได้ทำการเก็บมาครบเรียบร้อยนะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันใหม่อีกครั้งนะครับ กำเนิดนี่คืออะไรมืดจัง เจ็บปวดเหลือเกิน ที่นี่คือที่ไหน ฉันเป็นใคร ไม่สิ ฉันเป็นอะไร โอเค ต่อไปครับ พี่สาว เป็นคำเรียกที่แปลกจัง พี่สาว เป็นคำเรียกที่แปลกจัง แต่ฉันจะเรียกคุณแบบนี้ก็ได้ถ้าคุณต้องการ ความปรารถนาของฉัน งั้น คุณช่วยพาฉันออกไปจากที่นี่ได้ไหม ไม่เป็นไร ฉันรู้คำตอบอยู่แล้ว คุณไม่ต้องขอโทษหรอก คุณบอกว่าคุณจะเล่าเกี่ยวกับโลกภายนอกให้ฉันฟังใช่ไหม สีของเสาไฟถนน กลิ่นของสายลมยามค่ำคืน อืม ฉันอยากฟัง อยากฟังทั้งหมดเลย งั้นก็เริ่มจาก การพบกันอีก การพบกันครั้งแรก ฉันว่า ฉันหวังมาตลอดว่าจะมีใครสักคนพูดแบบนี้กับฉัน ขอบคุณที่ทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริง งั้นช่วยรับฟังคำขอที่เอาแต่ใจของฉันอีกสักครั้ง อีกสักอย่างได้ไหม เต้นรำตรงนี้กับฉันสักเพลงเถอะ ฉันหวังมาตลอดว่าจะมีใครสักคนพูดแบบนี้กับฉัน ฉัน เอ่อ เสียงปืน นานี้ ความตาย ฉันเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่สิ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ฉันเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่สิ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว ฉันจำได้ทุกบาดแผล ทุกความตาย ทุกความสิ้นหวัง และทุกวินาทีแห่งความเจ็บปวด รวมถึงมนุษย์คนนั้น ผู้ซึ่งปรากฏตัวต่อหน้าฉันทุกครั้งด้วยสายตาแน่วแน่ และพยายามทุกวิถีทางเพื่อช่วยฉัน แปลกจัง ทั้งที่เป็นความทรงจำเดียวกันแท้ๆ แต่มันกลับมาด้วยรูปแบบที่แตกต่างกันนับไม่ถ้วน และทำให้ฉันจมอยู่ในนั้น และทุกครั้งที่ก็มักจะจบลงด้วยน้ำตาและพระจันทร์สีเลือด แต่ฉันก็แค่ต้องการ ผู้มาเยือน การดำรงอยู่ของเขาคือความจริงของสำหรับฉัน คุณเป็นใคร ทั้งหมดนี้มันเรื่องอะไรกันแน่ ฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดเลย แต่ฉันเชื่อคุณ เพราะคุณมีกลิ่นที่คุ้นเคย ในความทรงจำของฉัน ฉันเห็นความทรงจำเดียวกันในแบบที่แตกต่างกัน ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ความเป็นไปได้ในอนาคต หรือผลลัพธ์จากการสังเกตที่แตกต่างกัน อะ ขอโทษที ฉันไม่เคยเข้าใจ งั้นอันไหนคือของจริงกันแน่ ทั้งหมดไม่จริงสำหรับฉัน แต่สำหรับเขาแล้วมันจริงทั้งหมดงั้นเหรอ งั้นมันก็เป็นจริงสำหรับฉันเช่นกัน ทั้งหมดนี้คือความจริงของฉัน การดำรงอยู่ของเขาคือความจริงสำหรับฉัน ความจริง ทำไม ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ที่คุณพูดมาจริงเหรอ ไม่เป็นไร ฉันรู้ คุณไม่จำเป็นต้องโกหกฉัน แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ฉันกับคนคนนั้นไม่มีวัน <sighs> ฉันไม่เคยเชื่อในโชคชะตา แต่ถ้านี่คือจุดจบที่ถูกลิขิตไว้ ฉันยอม จบมันด้วยมือตัวเองดีกว่า คำขอ ฉันอยากให้การพบกันครั้งใหม่ของเรางดงามและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ไม่ อย่ามองฉันแบบนั้น ฉันพร้อมแล้ว คุณสัญญาว่าจะส่งฉันไปยังจักรวาลฟองอากาศที่เขากำลังล่องลอยอยู่ ฉันยังมีสัญญาที่ต้องรักษา ฉันไม่ได้บอกลาอย่างเหมาะสมด้วยซ้ำ เขาว่าจะเห็นด้านนี้ ด้านที่ไม่ดีของฉันทุกครั้ง ฉัน ฉันจะไม่บอกความจริงกับเขา มันโหดร้ายเกินไป ยิ่งไปกว่านั้น คนที่ฟื้นจากความตายก็คงจะทำให้เกิดความสงสัยสินะ ฉันได้คิดทบทวนแล้ว ฉันจะบอกเขาว่าฉันเป็นแวมไพร์ที่ถูกขังไว้ใต้พีระมิด และฉันเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิม ฉันอยากให้การพบกันครั้งใหม่ของเรางดงามและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม คราวนี้ฉันจะให้เขาได้เห็นด้านที่ดีที่สุดของตัวเอง ดังนั้นขอร้องละให้ฉันได้พบกับเขาอีกครั้งเถอะ การเจอกันอีกครั้ง แวมไพร์ไม่เชื่อในพระเจ้าและโชคชะตา แต่คุณคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเจอ คุณทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายอีกครั้ง แวมไพร์ไม่เชื่อในพระเจ้าและโชคชะตา แต่คุณคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเจอ ดังนั้นไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหน เราจะได้พบกันอีกครั้งแน่นอน ไม่ต้องห่วง <laughs> ฉันจะไม่ร้องไห้ ฉันจะส่งคุณพร้อมกับรอยยิ้ม ฉันจะรอคุณเสมอ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน แวมไพร์อย่างฉันอายุยืนมาก สิ่งที่พวกเราถนัดก็คือการรอคอย ตราบใดที่อธิษฐานจากใจ ความปรารถนาจะเป็นจริงใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องได้พบกันอีกครั้งแน่ ล้มเหลว ฉันทำร้ายคนคนนั้นไม่ได้ และฉันก็จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคนคนนั้นเช่นกัน ขอโทษด้วยนะ ฉันรู้ ฉันรู้ทุกอย่าง แต่ว่า ทันทีที่ฉันเห็นคนคนนั้นและสัมผัสถึงความอบอุ่นจากมือคู่นั้น ฉันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้อีกแล้ว อยากเห็นรอยยิ้มนั้นอีก อยากเจออีก อยากรู้ด้วย อยากอยู่ด้วยกันตลอดไป ทั้งที่ฉันตั้งใจจะ ฆ่าเขาแท้ๆ เดิมทีฉันคิดว่าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ ก็ตายด้วยกันเลยจะดีกว่า แต่คนคนนั้นอ่อนโยนกับฉันเสมอ เสียสละให้ฉันทุกครั้ง ยื่นมือเข้ามาหาฉัน ฉันทำไม่ได้ ฉันทำร้ายเขาไม่ได้ และฉันก็จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเขาเช่นกัน ฉันไม่มีทางเลือกอื่น การแลกเปลี่ยน ก็แค่ใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกัน ก็น่าจะเพียงพอแล้ว คุณรู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่ามันจะจบลงแบบนี้ คุณรู้ว่าไม่ว่ายังไงฉันก็ทำไม่ได้ และสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่นี่เพื่อช่วยแผนการของคุณ เพราะว่าคุณกับคนคนนั้นมีความคล้ายคลึงกัน ฮ่าฮ่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นคุณทำหน้าตกใจแบบนี้ ทำไม ประเมินประสาทรับกลิ่นของแวมไพร์ต่ำไปสินะ ฉันรู้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันแล้ว ฉันไม่มีทางจำกลิ่นของคนคนนั้นผิดแน่ แต่คุณไม่ใช่คนคนนั้น ฉันรู้ว่าคุณสองคนมีกลิ่นคล้ายๆ คล้ายๆกัน แต่มีสไตล์ที่แตกกันโดยสิ้นเชิง พวกคุณ แต่ก็เดินบนเส้นทางที่ตรงกันข้าม ฉันจะไม่ถามถึงความเชื่อมโยงของพวกคุณ และจะไม่สนว่าคุณจะทำอะไรกันแน่ แค่คบกันด้วยเหตุผล ด้วยผลประโยชน์แค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ว่าจะทำผิดร้ายแรงแค่ไหน ไม่ว่าเจตนานี้จะถูกสืบทอดต่อไปหรือไม่ แม้ว่าสองมือนี้จะต้องเปื้อนเลือด แต่ความมุ่งมั่นของฉันจะไม่เปลี่ยนแปลง ปล่อยให้คนคนนั้นมีชีวิตอยู่ต่อไป อืม น่าจะเป็นช่วงที่เรา ไม่ น่าจะเป็นช่วงที่ลูน่าเจรจากับ เอ้ย เจอคุยกับ เฟอร์รี่แมน แน่ๆนะครับ จับกุม เพื่อเขาคนนั้น ฉันสามารถทรยศโลกใบนี้ได้ ไม่ต้องกังวลนะ ฉันแค่กัดเบาๆ ไม่เจ็บหรอก ไม่เจ็บมาก คุณจะจำเหตุการณ์นี้ไม่ได้ และบาดแผลนี้ก็จะหายไปในไม่ช้า แต่คุณจะเป็นสายเลือดของฉันนับจากนี้ ชีวิตของเราสองคนจะเชื่อมโยงกัน ทำไมคุณถึงมองฉันด้วยสายตาที่ไม่เชื่อแบบนี้ คุณไม่คิดว่าจะมีแวมไพร์อยู่ในโลกนี้จริงๆงั้นหรอ หรือ เพราะใบหน้าเราเหมือนกันงั้นหรอ ฮิฮิ ไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกันแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นโดยอธิบายไม่ได้ มันน่ากลัวกว่าฉันอีกไม่ใช่หรอ รถบรรทุกที่อยู่ๆก็สูญเสียการควบคุม บันไดที่อยู่ๆก็หักโดยไม่ทราบสาเหตุ การต้มน้ำระเบิด คุณไม่คิดว่าตัวเองเจอแต่เหตุการณ์ที่มันแปลกๆหรอ เห็นไหม โลกใบนี้พยายามกำจัดพวกเราอยู่ตลอดเวลา ฉันและพวกเราทุกคนต่างก็เป็นผู้เสียสละที่น่าสงสาร แต่ไม่ต้องห่วง ฉันทำให้ทุกอย่างจบลงได้ ฉันจะยุติเรื่องนี้เรื่องทั้งหมดนี้ และฉันต้องยุติเรื่องทั้งหมดนี้ เพื่อเขาคนนั้น ฉันสามารถทรยศโลกใบนี้ได้ สงสัย แต่ว่าจนกว่าฉันจะจากไป เราจะต้องอยู่ด้วยกันนะ อะ คุณกลับมาแล้ว เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมทำหน้าเศร้าแบบนั้น เกิดอะไรขึ้นหรอ ฉันรู้ว่าเพราะอะไร ไม่ต้องห่วง ยังมีฉันอยู่ทั้งคน พี่สาว ขอโทษนะ พี่สาว เอ๊ะ ฉันเป็นไปหรอ จะไปได้ยังไง ฉันก็เป็นแบบนี้มาตลอด เพื่อเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะสนับสนุนกันและกัน จะพึ่งพาอาศัยกัน ฉันรู้ว่านี่คือสิ่งที่ความยุติธรรมในตัวคุณรับไม่ได้ แต่ฉันก็มีแค่คุณคนเดียวนะ พี่สาว ขอโทษนะ แต่คุณเป็นคนเดียวที่ช่วยฉันได้ ถ้าคุณยังรักฉันอยู่ ก็ขอให้อยู่เป็นเพื่อนฉันจนถึงวินาทีสุดท้าย แม้ว่าฉันจะไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับความรักจากคุณตั้งแต่แรกก็ตาม จนกว่าชีวิตของฉันจะหาไม่ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หวังว่าช่วงเวลานั้นจะมาถึงเร็วๆนะ พูดกับคาเรนแน่เลยเนี่ย ฟันเฟือง ฉันย้อนกลับไปไม่ได้อีกแล้ว ใช่ไหม โอ๊ย เจ็บ เจ็บจัง ใครกัน คุณนี่เอง เมื่อมาเพื่อหัวเราะเยาะฉันหรือไง วางใจเถอะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าต้องมีการโต้ตอบโต้ มันไม่ส่งผลกระทบอะไรกับการแลกเปลี่ยนของเราหรอก เห็นได้ชัดว่าโกหก บอกมาเถอะ เป้าหมายต่อไปคือจักรวาลฟองอากาศแบบไหน <laughs> อดใจไม่ไหวแล้วที่จะได้เจอหล่อนที่นั่น รอยยิ้มปลอมๆที่ดูผ่อนคลาย เชื่อมโยงพวกเราเข้าด้วยกัน แล้วก็ อืม <laughs> เกมนี้น่าสนใจดี ความเจ็บปวดที่ซ่อนไว้อย่างดี ถ้าอยากให้ความปรารถนาเป็นจริง ก็มีราคาที่ต้องจ่าย แบบนี้ยุติธรรมแล้ว เพราะถึงยังไง ใจจริง จริงใจอย่างไม่คิดเสียดาย ฉันหันหลังกลับไปได้แล้วสินะ กระดาษจดหมาย ฉันคิดว่า เฮ้อ ฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ ทั้งที่รู้ว่านี่คือจดหมายที่ไม่มีวันได้ส่ง เป็นความคิดถึงที่ไม่มีวันถูกถ่ายทอดออกไป แต่ฉันก็ยังอยากที่จะบอกความรู้สึกของฉันให้คุณรู้ ฉันอยากเดินเคียงข้างคุณ อยากมองดูคุณแบ่งขนมที่ฉันไม่เคยกินให้ฉัน อยากหลบฝนใต้ชะใต้ชายคากับคุณ อยากสิ้นอยากสัมผัสกลิ่นของสายฝนและกลิ่นหอมของคุณ ยังมีอีก ยังมีที่อีกมากมายที่ฉันอยากไปไปกับคุณ วิวทิวทัศน์มากมายที่อยากไปดู และคำพูดมากมายที่อยากจะพูดกับคุณ ฉันอยาก จันสีเลือด คำโกหกเหล่านี้จะมีวันสิ้นสุดลงจริงเหรอ ไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นไร ฉันชินกับความเจ็บปวดแบบนี้แล้ว <sighs> ทุกครั้งที่พระจันทร์เป็นสีเลือดที่เข้มที่เข้มที่สุด ความเจ็บปวดนี้จะชัดเจนเสมอ แต่ไม่เป็นไร ฉันจะกลายเป็นอะไรมันก็ไม่สำคัญ ฉันทนได้ โกหก เอ๋พี่สาว กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ภารกิจราบรื่นดีไหม ไม่เป็นบาดเจ็บใช่ไหม ฉัน เปล่านี่ ฉันไม่เป็นไร คุณน่าจะฟังผิดหรือเปล่าแล้วล่ะ หืม ก็แค่ข้อเท้าแพลงนิดหน่อย ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว โกหกชัดๆ มาช่วยกันดูสิ เห็นไหมว่าฉันสบายดี พี่สาว ทำไมมองฉันด้วยแววตาสงสัยแบบนั้นล่ะ ฉันจะโกหกพี่สาวได้ยังไง ป่านนี้แล้วยังจะโกหกอีก ไม่ต้องห่วง ทุกอย่างใกล้จะจบลงแล้ว พอถึงตอนนั้นเราก็จะเป็นอิสระ คำโกหกนี้จะมีวันสิ้นสุดจริงๆหรอ แล้วก็สุดท้ายครับ ความปรารถนา คุกในตอนนี้จะคิดเหมือนกันกับฉันไหม คุกหรือคุณวะ เมื่อกี้น่าจะคุณเนาะ กลิ่นอายกับกลิ่นอายของคนคนนั้นใกล้เข้ามาแล้ว อีกไม่นานยานลำนั้นก็จะมาถึงจักรวาลฟองอากาศนี้ รู้ทั้งรู้ว่าไม่ควร แต่ฉันกลับรู้สึกดีใจ เพราะคิดว่าจะได้ พอคิดว่าจะได้เจอคุณอีกครั้ง หัวใจฉันก็เต้นเร็วขึ้น มุมปากของฉันยิ้มออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว ย่างก้าวของฉันเบาลง แม้แต่ และแม้แต่ความเจ็บปวดที่ทนไม่ได้ก็บรรเทาลงมาก แสดงว่าความรู้สึกที่ฉันมีต่อคนคนนั้น แค่ได้ถึงชื่อของคุณ หัวใจของฉันก็เต็มไปด้วยความอบอุ่น ถึงขั้นอดยิ้มให้กับตอนจบที่จะมาถึงไม่ได้ ทั้งๆที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่สมองของฉันกลับเอาแต่คิดว่าจะแต่งตัวยังไง จะใส่ชุดไหน และเมื่อเจอหน้ากันจะพูดอะไรเป็นประโยคแรก คุณในตอนนี้ก็คิดถึงฉันแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า <laughs> ต้องจัดการตัวเองสักหน่อยแล้ว จะปล่อยให้คนคนนั้นเห็นฉันในสภาพที่อ่อนแอแบบนี้ไม่ได้ แม้จะรู้ว่านี่เป็นครั้งสุดท้าย แต่ฉันก็อยากให้คุณเห็นฉันในแบบที่ดีที่สุด เพื่อต้อนรับคุณ คนที่ฉันรักมากที่สุด อื้อหือ อ่า สุดๆเลยครับอันนี้ แล้วก็เรามาจบกันที่ตรงนี้นะครับ คุณหาเจอหมดแล้วเหรอเนี่ย แม้ฉันจะรู้ว่ามันเป็นไปได้ แต่ความจำ แต่ความปรารถนานี้มันมากเกินไป ฉันบังคับตัวเองให้ยอมแพ้ไปนานแล้ว ขอบคุณมากนะที่พาพวกมันกลับมา คุณนี่คืออะไร ก็จะเป็นเหมือนเศษเสี้ยวความทรงจำมันบันทึกทุกเสียงสะท้อนของฉันเอาไว้ และขึ้นในใจส่วนลึกของฉัน เสียงเหล่านี้เป็นความรู้สึกที่แข็งแกร่งที่สุดของฉัน และเป็นความทรงจำที่ไม่สามารถกลืน ไม่สามารถลืมได้ งั้นทำไมเธอต้องทิ้งมันพวกมันไป คุณก็รู้อยู่แก่ใจ เพราะความทรงจำและความรู้สึกเหล่านี้มันทำให้ฉันหวั่นไหว ฉันจะไม่ยอมให้อะไรมาเปลี่ยนแปลงความตั้งใจของฉันแม้แต่ตัวฉันเอง พอฉันเจอหน้าคุณ ฉันก็ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ งั้นที่พีระมิดในตอนนั้นก็คือเธอ ขอโทษด้วยที่ตอนนั้นโกหกคุณ ขอที่จะตอนขอโทษที่ตอนนั้นฉันคิดว่าฉันคิดจะหายไปพร้อมกับคุณ เพราะฉันทนไม่ได้กับโลกที่ไม่มีคุณ แต่หลังจากที่ได้เจอคุณ ฉันก็ดีใจและตื่นเต้น จนลืมทุกอย่างไปหมด ตอนนั้นฉันก็ได้รู้ว่าก็ได้รู้เลยว่าฉันจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่ฉันไม่อยากทนดูคุณเจ็บปวดไปมากกว่านี้ แล้วทำไมต้องแกล้งทำตัวร้ายๆด้วย ไม่มีอะไร อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นสิ ฉันไม่บอกหรอก <laughs> บอกยังบอกก็ได้ แต่คุณห้ามโกรธฉันนะ ฉันไม่อยากให้คุณลืมฉัน แทนที่ฉันจะหายตัวไปอย่างเงียบๆ ฉันกลับหวังให้คุณจดจำฉันไปตลอดจะดีกว่า มันจะเกิดความเกลียดชังก็ไม่เป็นไร นึกแล้วว่าไม่ควรบอก ไม่ควรพูด โชคดีที่เอาความทรงจำพวกนี้กลับคืนมาได้ อืม ฉันในอดีตเอาแต่เอาแต่ความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้ง หุนหันพลันแล่น ไม่ยอมฟังคำแนะนำจากใคร แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว การตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองมันช่างเป็นการเห็นแก่ตัว และไร้เดียงสา ไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาแบบไหน ฉันจะหาทางออกร่วมกันกับคุณเสมอ ฉันอยากใช้ชีวิตกับคุณต่อไป ครั้งนี้คุณต้องรักษาสัญญานะ คุณจงใจพูดแบบนี้ใช่ไหม คุณนี่ใจร้ายจริงๆ ฉันไม่คุยกับคุณแล้ว ฉันโกหก ฉันจะไม่คุยกับคุณได้ยังไง ฉันอยากจะคุยกับคุณ คุยกับฉันเยอะๆได้ไหม งั้นเรามาเต้นรำกันเถอะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะ ได้สิ โอ้โห หืม ภาพนี้โคตรดี แสงจันทร์คืนนี้งดงามเหมือนกับตอนที่เราพบกันครั้งแรก ฉันดีใจที่คนที่ได้เจอกันในตอนนั้นคือคุณ คุณใจดีมากภายใต้แสงจันทร์ เสียงของคุณที่เรียกฉันช่างอ่อนโยน เรื่องของคุณก็หวานมากเช่นกัน และมีกลิ่นหอมที่ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจ คุณคือแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตฉัน เป็นการไถ่บาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตฉัน ฉันจะไม่มีวันปล่อยมือคุณไปอีกแล้ว รอยยิ้มนี้ ขอบคุณนะ ที่มาพบฉัน ขอบคุณนะ ที่หาฉันเจอ ขอบคุณที่ทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริง เต้นรำตรงนี้กับฉันสักเพลงเถอะ อือหือ หวานจริงๆเลยนะฮะ ก็อันนี้ก็คือบทสรุปของอีเวนต์นี้นะครับ ท้ายที่สุดเลยนะฮะ โอเค ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะสนุกกับมันนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันได้นะครับ สวัสดีอาจารย์เอลิเบเกอร์ คงต้องขออยู่การเดินทางแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ